สวัสดีครับช็อตที่2นะครับทริป ครบรอบ1ปีของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลอุบลรัตน์ธนบุรีนะครับ วันนี้บรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นมาเลยครับโอ้สองข้างทางนี่เขียวไปหมดนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ สมาชิกทุกคนก็ปั่นด้วยความสนุกสนานมีความสุขเอนโดรฟินหลั่ง นะครับ เพราะว่า ปลายทริปนี้เราก็หวังว่าจะได้ไปไหว้พระกันนะครับ วัดปนาชาติที่แน่นอนสำคัญที่สุด ต้นตอของเอนโดรฟินหลั่งคือการได้กินอาหารอร่อยๆนะครับ ร่วมกัน มีกิจกรรมร่วมกันนะครับก็ทำให้เกิดมีความสุข สมดังมอตโต้ของชมรมนะครับ ก็คือแข็งแรงสามัคคีมีความสุขนะครับ วันนี้ก็ ปั่น ยาวไปเรื่อยนะครับ แซงขวาไม่บอกเลย โอ้โหตอนนี้สมาชิก ระวังหมานะครับหมา ไม่เป็นไรยกขาค้างไว้ นะครับ นี่สมาชิกก็ กำลัง เริ่มวอร์มได้ที่ละผ่านไปวัน10 กิโล ตอนนี้กล้ามเนื้อมันคลาย นะครับตอนนี้กำลังแรงเริ่มมาละ แรงจริงๆเริ่มมาละ นะครับ ไกลโคเจนที่ สะสมในกล้ามเนื้อก็เริ่มได้เอามาใช้นะครับ เอาละครับแล้วก็ ปั่นกันไปเรื่อยนะฮะเส้นทางนี้ นะครับ จะเป็นทางเรียบล้วนๆนะครับลาดยางผสมซีเมนต์ผสมลูกรังเล็กน้อยนะครับมีการเข็นเล็กน้อยสำหรับ นะครับขามือใหม่วันนี้สดๆเลยนะเนี่ยจับปั่นวันแรกเลยนะเนี่ย แล้วก็จะ มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาในชมรมเรื่อยๆนะฮะ เราก็ต้องหาวิธีการว่าทำยังไงสมาชิกที่มาปั่นเราเนี่ยจะสามารถยั่งยืนอยู่กับเราไปได้ตลอดนะครับ ไม่เป็นไรฮะเราก็ดูแลกัน ตามแบบพี่ๆน้องๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ ค่อยๆชะลอดู ตามกลุ่ม ไปถ่ายอันนี้เข้าหมู่บ้านชะลอหน่อยนะครับเข้าหมู่บ้านครับชะลอกันหน่อย รอนิดหน่อยรอนิดหน่อยรอกลุ่มหลังนิดหน่อย กลุ่มหลังเข้ามาแล้ว มาแล้วนะครับ รถขวาจอดครับขวาจอด ขวาจอดสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยผักหลายเสียผักงามๆเนาะ โอ้ยแจ๋วแจ๋ว อันนี้กำลังผ่านหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านอะไร ไม่ทราบนะ บ้านเรา เส้นทางนี้ก็ อาทิตย์ที่แล้วผมมากับอานนท์ กับคุณเดวิด 4-5 คน ก็ข้ามแพกันไป ซ้ายนะครับซ้ายข้าง เดี๋ยว ถ้าข้างขวามันจะเลาะหาดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หยุดการถ่ายทำชั่วคราวนะครับสวัสดีครับ